นี่เป็นเวลา 6:15 แล้วนะคะ เราก็กำลังจะไป กินข้าวฉลองวันเกิดแม่ย้อนหลัง ไปสภาพนี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใส่คอนแทคไปหาเอ็ดลาส แต่ตาเราไม่ดี แล้วก็มาอยู่เบาะหลังสุดที่เดิม นี่เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ ดูสิ 1 ทุ่มเป๊ะ มืดตื้อ
น่ารักนะคะทุกคนไปตามได้
ไปดูบรรยากาศร้านกัน เหมือนแม่จะสั่งข้าวเอาไว้แล้วนะคะ ร้านค่อนข้างใหญ่อยู่นะ
ขอนั่งริม
ขอนั่งฝั่งนู้นเหมือนกัน
ริมสุด
โอ้ทุกคนถ้ามาตอนกลางวันนะน่าจะสวยอะ แน่เลยเนี่ยถ้ามากลางวันสวยมากๆเพราะว่าเราจะเห็น ต้นข้าวขาวๆเขียวๆขาวอะไรวะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านครัวอุดรแล้วนะคะ ทุกคนกรุณาเปิดแมปมานะคะเพราะว่าถ้าเรามาจากข้างทางเราจะมองไม่เห็นอะไรเลย ร้านมันจะอยู่ข้างในแบบว่าต้องเข้ามาข้างในนิดนึงแต่ว่าถ้ากลางวันสวยมากบอกเลยเพราะว่าเราเห็นแบบต้นข้าวข้างๆอ่ะสวยมากขนาดมืดยังสวยเลย
มันไข่แมงดา
ถ้ากลางวันน่าจะสวย อันนี้คือลำไยน้ำอะไรนะอันนี้คือน้ำลำไยแบบหม้อไฟนะคะนี่จะเป็นน้ำอันนี้ก็จะมีเป็นโอ๊ยเปิดแฟลชทำไม นี่อันนี้คือยำถั่วพูนะคะ นี่มีไข่ต้มมาให้ด้วยแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆเลย อันนี้คือปลาทับทิมนะคะปลาทับทิมทอดกระเทียม
ปลาทับทิมราด
ปลาทับทิมก็มันมีกระเทียมอ่ะเนี่ย ปลาทับทิมราดน้ำปลานี่น้ำปลา ชามร้านนี้เขาน่ารักเนาะนน นี่ก็คือโถข้าวแบบว่าเกาหลงเกาหลีเกาใจค่ะโดชิรัก อันยองอาเซโย
ไหนอะ
โอ้ร้อนๆเลยค่ะ ควันขึ้นแบบฉุยๆเลย
พอแล้วไหมน้ำจิ้มแม่บอก
หอยไปไหนแล้วตักหอยให้หน่อยเมื่อกี้ นี่มันมีหอยด้วย
อืม
มีหมึกมีกุ้งด้วย
ซี่โครง
แหนมซี่โครง อันนี้คือ
บอกเขาไม่เอา
ปลากระพงสามรสนะคะ ใส่อะไรเนี่ย แปะก๊วยแปะก๊วย This is sir ชิมไฟ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือทอดมันกุ้งนะคะ
ชิม
ที่เรากำลังจะถ่ายหมึกทอดกระเทียมแล้วก้างปลาติดคอเกือบตุย This is sir squid salt egg <laughs> หมึกผัดไข่เค็ม โอ้มีไข่หมึกด้วยน่ากินมาก นี่ก็กินเสร็จกันแล้วนะคะ อิ่มสุดๆ
ปิ่นดูแล
เจ้าของวันเกิดก็มา
ลูกรักด้วยนะ
ค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ 1,000 เท่าไหร่เนี่ย 1,204 บาท
ไม่นิ่งเลยแม่เนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลย
สวัสดียาย
เอา หายไปไหนวะนัด
ปิดไฟ
อ้าว ไปไหนอะ
ไม่ต้องเรียกหรอก
เทียนจะดับแล้ว
เขาเห็นไฟแล้ว
ปิดม่านดิ ปิดม่านก่อน
ปิดม่านแล้ว
ไปอยู่หลังม่านจะไปอยู่หลังม่าน
เออปิดเลย
แผนนี้สำเร็จ
สำเร็จแล้วเขาก็เห็นว่าปิดไฟป่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday.
พูดอีกทีสิใครทำ
โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อย
อร่อยจริง
ทำไมกล้องเป็นอย่างเงี้ยแป๊บนึงไปกล้อง
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
ใส่ข้ามกระดาษ
นัทรู้ไหมพี่ชอบกินอะไร
อะไรเนี่ย
เค้กอะ
ช็อกโกแลต
ไม่ว่าง
รู้
ทำไมไม่รู้จัก
ช็อกโกแลต
เอาทำไมต้องช่วยเขาแกะ
เขาไม่มีกรรไกรอ่ะ จะเอาไปเก็บ
แล้วก็ฉีก
เออให้แม่แกะเอง
อ้าว ไม่แกะหรอกไม่ต้องกลัว
ปุณดา
มันบอก
มาจากปุณดา
อะไร
นี่ไง
อุ้ยน่ารัก
เขาแค่สั่งให้
มาจากปุณดา
แล้วสีกล่องนี้เลือกด้วยเหรอ
น้ำหอมเหรอ
เอาเหรอต้องเลือกเองเหรอ
ก็วันพุธไง
หอมด้วยเหรอวะ
หอมด้วยเหรอเขาดู
หอมด้วยเหรอ อุ้ยหอม
น้ำหอมเหรอ
หอมเหมือนชาเลยอะ
เหมือนชาเขียวอ่ะ
อยากกินชา
ชาเขียวอ่ะ
เหมือนใบชา
แม่ห้ามให้กล่องขาด
ไอ้มีการ์ดด้วยเหรอ
ให้กล่องขาดนะเอาให้นนท์ นนท์ใส่ได้ไหมเนี่ย
Happy birthday to you อะไรวะ อุ้ยริบบงริบบิ้น
แกะไม่ทนุถนอมเลย
เอาก็บอกว่ารีบไง
ไม่ได้เอาออก เดี๋ยวเขาเอาจริงอ่ะ
อะไรเอาอะไรมาให้
ไปเก็บแล้วถุงพังเลย
ทางนี้ป่ะ
ตาดา
โอ้โหอะไรเนี่ยน้ำหอมเหรอ
ไฮโซอะไรบ้างอ่ะ อ่านดูดิ
ร่ำรวยร่ำรวย
อะไรบ้างอ่ะ
อืม ไม่มีแว่น
สบู่
ร่ำรวย
อ๋อไปใส่รถไงไปใส่รถ
อันนี้อะไรเป๋าตังเหรอ
ถุงหอม
ถุงหอม
ก็พูดอยู่ถุงหอม เอาไปแขวนรถไง
อ๋อ ถุงหอมเทียน
อันนี้อะไร
อยากได้เทียน
หอม
อ๋อเทียนหอมเขาเอาไว้ให้จุดแล้วก็
หอม
อุ้ยอันนี้หอม
อยู่กับบัง
อันนี้หอม
จุดแล้วก็อยู่กับบัง
ไหน ดมบ้าง
เอออันนี้หอมดีแล้ว
อันนี้หอม
วิเคิมวิเคิมน่ากิน
นั่นแหละเวลา
อันนี้
ถูก
บังขับรถ
หอม
<laughs> มาเหนื่อยเหนื่อย
อุ้ย
ต่อยจะไปปล่อยยางลบให้
หอม
อันนี้พลึกพลึกพลึก
อุ้ย
ไหนดมดิแม่พลึก แกะไม่ออกพลึก
เป็นแบบนี้
มีหน้าล่ะมันถามว่าเอากลิ่นอะไร
แล้วตอบปะ
ตอบไม่ปัดแค
ตอบ
แล้วเหรอ
มาให้ดูไม่ดูหรอ
ไม่ได้อ่านว่าไม่ว่าง
อืม อืม
ไหน
หอม แต่อันเนี้ยหอม
อยากดมดำ
ชอบเทียนเหมือนกัน
โอ้ยนอนสบายแน่เลย
รวยอ่ะ
กลิ่นนี่มันกลิ่นชาเขียว
ลูก
แต่มันชาปลอมอ่ะ ชาฉุนอ่ะ
มันชอบนะ
ขอบคุณนะคะ
ไหนวะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่เห็นได้กินเลย
อันนี้มันยังไม่แกะนี่ไง
มันก็แกะเอ้ยปัญญานิ่ม
นั่นมันถุงเปล่า
อืม
เอามาจะไปอาบน้ำแล้ว
อ่ะ อ่ะ
โทรกันเอง
อ่ะ
ไปอาบน้ำแล้ว
นุ้ยอันนี้ด้วยขาไปไหนแป๊บนึงแป๊บนึง
บาย
พลึก
อ้วก
พลึก
เร็วๆนอน
ไม่ได้ถ่ายรูป
นะ
หนึ่งนอนออกไปนอนออกไปก่อน
แขนใหญ่
หนึ่งสอง
ไม่เอาแขน
แล้วตั้งได้ปะ
จะตั้งดิ
หนึ่งสอง ข้างหลังอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่น้ำยาดับกลิ่น
หน้าหลังมือ
อ้าว มันเป็นสตรอเบอรี่เหรอ
เท่าไหร่
49 บาท มันเป็นสตรอเบอรี่หรือว่ากระดาษ
ถ้าสั่งอีกก็เขาจะด่าปะ
มันปิดแล้วน้อง
ปิดเดินตามแป๊บนึงตามแอร์ก่อน
Happy birthday to you Happy birthday to
เขาจะซื้อมากิน
มาเป่าอะไรหลายรอบจัง
you จะกินเค้ก
เฮ้ย
ดีนะเทียนเหลืออันเดียวพอดี
Happy birthday to me เมื่อวานก็กินอันเนี้ย
อธิษฐานเลย
อ้าว
อร่อยไหม
อร่อยอยู่นุ่มดี
ขอชิมหน่อย
อารีน่ามันซื้อมาให้
อยากกินเค้กไง กินไม่พออันเมื่อกี้
เมื่อกี้มันยังไม่ได้
ทีวันนั้นบอกให้กินบอกไม่เอา
อันเมื่อกี้มันเก็บจากพื้นกินด้วยโอ้ยยังไม่ได้กินเทียนนั้นเลย ก็แม่ทำตก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ